ตาสีอะไรเลยวะ
เรื่องของแกดิภาพวาดอะ เบิร์บกดข้ามแม่ม ได้ยินเสียงตูป้าแหว นี่มาอัดที่โรงเรียนเลยนะครับสวัสดีครับจากผมยูกิ Channel คนเดิมเพิ่มเติมคือ กลับมากับ Pokemon โอเคเราจะไปหาด็อกเตอร์กันใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ โอเค เราจะไปหาด็อกเตอร์กัน ด็อกเตอร์เกย์โอ้โหมึงก็ไปกูไปสักทีดิแหว เดี๋ยวไล่แฟดแม่งเลยเดี๋ยวไล่แฟด
ขอ
timing แม่งเลย ฮัลโหลด็อกเตอร์ เฮ้ยมาช่วยด้วยโอ้ยดูมาแล้ว เฮ้ยน้อยละไปหยิบ Pokemon ในที่กระเป๋านั้นมาสิเนี่ย เปิด เราต้องเลือกนี่เลยโบชาบูใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดอะ ปาจาโม่ดิ ปาจาโม่บาจาโม่ฉันเลือกนาย
ไม่ต้องเรียกกูก็ได้วะ
จะ ไม่ต้องพาก็ได้นะเพื่อน มึงไม่คำรามมาใส่กูทำเรื่องเพลิงอะไรครับ อาแท็กไปเลยบาจาโม่ ปึก
ดุ้นมันมีเพลิงด้วยเหรอ
จากการมันรุ่นแห่งเพลิง
ดูเยอะไปไหม
ดูอะไรเหรอเพื่อน
ไททันเก
What โอเค ภารกิจแรกของเราวันนี้คือเราจะไปจับลิซาดอน พูดเล่นน่ะอิโตคังเงะต่างหาก ปะหวยจังเลยอิโตคังเงะมาจากไหนไม่มีอิโตคังเงะอ้าวแล้วกูจะดูนะฮะมีหรือเปล่า เอาไปจะไปจับอิโตคังเงะไว้ไม่เราจะไม่ตั้งชื่อวาชาบูแค่นี้กูจะลืมชื่อละ กูบอกไม่ตั้งอ่ะ โอเคนะวันนี้เราจะมาสอนใช้สูตรกันเดี๋ยวดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่า อะไรวะเดี๋ยวแฟดแป๊บแฟดทัมมิ่งไล่เมจิก เสียงแหลกนั้นเดี๋ยวเอาเสียงแป๊บ ปึ๊บเดินไป
แสบหู
ไม่ต้องตะโกนก็ได้นะเพื่อน พูดเฉยๆกูได้ยินนะ
เรื่องจริง มันเรื่องจริง
เรื่องจริงหวังแต่ง
ไม่ได้แต่ง
นั่นมันรักจริงหวังแต่งโด มุกควรจะเล่นเฮียอะไรวะเนี่ย
เล่นไปเถอะมันไม่มีอะไรทำ
มุกก็ไม่หาพาคนอื่นเครียดอีกพาคนดูทั้ง14คนของผมเครียดอีก
ไม่ ได้14 คน
ไม่เห็นอะ กี่คนเว้ย เราจะไปจับพี่โตของเงภารกิจของ part หน้า part นี้เราแบบไว้แค่นี้มาถุยเหอะ
อย่าเล่นมุกที่ทำคนอื่นพาโกรธดิ
โอเคคลิปนี้เราจะอยู่สักกี่นาที3 วิถุย
2 วิพอ <laughs> กูว่าเล่นเองเลย แล้วกูมาเกี่ยวอะไรด้วยกับ channel มึงวะเนี่ย
กูนี่เหนื่อยใจ
ก็กูอยู่ข้างๆนี่หว่า ลืมกูอยู่ข้างๆนี่หว่า
เรียบร้อยชนะทัดน้ำด้วยเลเวล6กลายเป็นเลเวล7โอเคจบ
เวล7มันมี skill อะไรบ้างครับเพื่อเก็บความรู้หน่อยครับ
เกิดความลึกคือยังไม่มีเวลนะยังไม่มี ยังไม่แบบอะไรนะยังไม่มี skill ใหม่ฮะ
แล้ว skill ใหม่มาตอนไหนครับ
ไม่รู้ฮะรู้ไปเรื่อยๆ
อ้าว แล้วคุณใช่แฟนพันธุ์แท้ของ Pokemon จริงไหมเนี่ย
ไม่เราแค่เล่นสนุกสนุกจริงๆเราไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้เลยไกวซัดเนี่ยลิซาดอนซีดอนลิซาดอนเนี่ยไม่กงไม่ข้ามลิซาดอนโอ้โห เฟรมเบลไม่มี ไม่ได้ดู
ไม่เคยมาไม่เจอเพื่อน กูจะอธิบาย
ฮิโตคังเงะฮิโตคังโงฮิตาโคเงะไม่นี่ไม่จับจริงๆ
แหมคำพูดนี่เชื่อถือได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้เชื่อถือได้จริงๆมาสู้กัน
เล่นอะไรกันวะเนี่ย เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไม่รู้เลยนายเล่นอะไรก็เล่นตาม
เล่นมุก
เวล8จ้ามี skill ใหม่ไม่รู้ skill อะไรเดี๋ยวลองดูก่อน
เอ้าเวล8แล้วได้ skill แล้วเลย
เนี่ย Flame Belt มา Flame Charge ถุย
ไหนว่าจะไม่ได้เฟรมเบล
ขอโทษนะ Flame Charge ใช่ปะอ่านผิดหรือเปล่าช่างแม่ง เพิ่ม attack มึงมา
ไหน ช่วยบอกหน่อยดิ ว่าเจ้าแข็งแกร่งหรือเปล่า ไม่ดิ
บรรยากาศ
ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ได้
มาสู้กัน
นาย ต้องบอกว่า Pokemon นายแข็งแกร่งหรือเปล่า <laughs> ต้องพูดอย่างนี้
กูไม่ถามเด็ดขาด
ทำไมวะ
กูไม่เด็ดขาด
ไม่ตอบใช่ไหม
ใช่
ไม่ตอบ
อ๋อแนะนำเพื่อนผมไม่รู้จักมาชิโร่ฮะมาชิโร่เก
ว่ากูเกย์กูไม่ใช่เกย์
พูดเล่นฮะมาชิโร่ได
ใดไม่มีคำว่าใด
มาชิโร่เฉยๆไหม
มึงจะเติมใดทำเพื่ออะไรเพื่อให้ไม่ซ้ำการ์ตูนเรื่องนึงเหรอ
ให้ชื่อดูเท่อะ ให้ชื่อดูเท่อะ
จะซ้ำกับการ์ตูน
หนีแป๊บโอเคมานี่ โอเค คราวนี้5 นาทีแล้วเอาให้แม่งได้10 นาที
5 นาทีหรือ10 นาที
10
แล้วมึงเร่งเร็วเกินไปไหม <laughs> คนดูเขาอ่านซับไม่ทัน
โอ้ ไม่ต้องเอาไม่ต้องอ่านอ๋อเอ้ยต้องอ่านด้วยนี่หว่าเอออย่างนี้สงสัยที่คนดูไม่ติดตามซับเราคงจะเป็นเพราะเราไม่อ่านไง
ไม่ รำคาญเสียง
อ๋อเราก็หลีเสียงตลอดนะ
แต่เสียงในคลิป
เนี่ยอยากได้อ่ะ
ในแต่ในคลิปมันไม่หลีด้วย เอ๊ะควรจะแบบยังไงค่อยๆเล่น
มึงนี่โคตรเท่เลยลูกเดียวจับได้
ค่อยๆเล่นได้ดีกว่า
ขอบคุณครับป๊าป๋า
ข้าจัดการเจ้า
มึงพูดเรื่องไปภาคการ์ตูนไหม
เออภาค มีเงินเท่า
ไปฮะวันนี้ผมมาสอนใช้สูตรนะไปที่นี่ฮะปกติอาจจะสูตรหาย what the fuck ช่างแม่งฮะ
สุดท้ายก็หาใหม่เลย
ช่างมันฮะแล้วมันตูดถุย
<laughs> เฮ้ย
โอเค แล้วจบ part แต่เพียงเท่านี้ไซโยนาระลาก่อย6 นาทีใช่ไหมไม่เดินกล่าวให้ได้10
ลาก่อน
นาที เอาไม่ได้10 นาทีภารกิจต่อไปให้ไปไหนวะ
เออไปจับ
มาที่นี่เหรอ
ไปเวล Pokemon ต่อ
ฮะ
ให้ถึงเวล10
ไปว่าเหรอนี่เวล10 กว่าแล้ว11แล้ว
เวล15แล้วกัน
โอ้ ไม่เอาเวล16ไปเลยล่ะทั้งนั้น ยากนะเว้ย
เฮ้ย 16
เดี๋ยวบาชาโม่ตัวเดียวเดี๋ยวกูจะไปถล่มทีมเชื่อไหมพูดเล่น ฟัดทัมมิ่งไล่เมจิก
เทพตัวไหนเกรียนที่สุดช่วยบอกหน่อยดิ
การ์ดอน
เกรียนตรงไหน
มาเป็นเกย์
แค่บอกว่ามันเป็นเกมมันก็เกรียนแล้วหรือ
ใช่
ทำไม
เพราะมันเกย์โคตร
ทำไม เพราะมันเกย์โคตรเพราะอะไร
เนี่ยอะไรนะเนี่ยชอบมากเลย skill นี้แม่งแรง
ผมถามคุณอยู่ทำไมมันอุตส่าห์จะมาเล่นมุกนี่แบบ ข้ามมุกกูไปเลย
เราเมินเนี่ย โอเคกูเวล5กูมาอัพเวลนะฮะ เพิ่งจับได้เมื่อกี้โอ้โห
อัลต้าบอลกับมาสเตอร์บอลต่างกันตรงไหน
อันต้าออ่างมาร์ชมอม้า
แล้วเอาอ่างแล้วมอม้าเนี่ยมันเข้ากันไหม
ไม่เข้า
แล้วเอาอ่างนี่มันใช้ประโยชน์อะไร
ใช้สามารถลองน้ำได้เพราะมันคืออ่าง
ความรู้มันก็มันแน่นดีดิ
มึงเล่นอะไร กูก็ตามมึงมึงเล่นอะไร อ้าวโปเกมอนกูตายไปตัวนึงเลย
ก็ เล่นคำไง
เล่นคำเลยเหรอ เล่นคำแล้วเจออะไร
คำแล้วเจอโปเกมอนไง
ถุย
ก็คุณเล่นโปเกมอนอยู่
เราจะจับให้ครบทุกท่านะฮะเราจะมาจับธาตุพืชกันก่อน
อ้าวไม่ท่าน้ำก่อนเลย
ไม่เราจะมาจับธาตุพืชกันก่อนดีกว่าธาตุน้ำจับมาแล้ว
พืชมันมีกากใยอาหาร กาก กากใยอาหาร
เบียร์ว่างี้นะเว้ย ธาตุพืชมันก็เทได้
เทได้โดนไฟลวกแป๊บเดียวก็ไหม้
กูไม่เถียง เพราะกูไม่รู้จะเถียงมึงยังไง
เถียงเถอะ
กูไม่เถียงกูไม่เถียง ฉันไม่เถียงหรอกนะ
ก็เมื่อกี้เถียงไปแล้วอ่ะ
เออก็กูไม่เถียงไง
ก็เมื่อกี้เถียงไปแล้ว
กูจะไม่เถียงแล้ว
ก็เถียงอยู่ตอนนี้
กูเลิกเถียงมึงแล้ว
ก็ที่ตอนนี้เถียงอยู่
ปล่อยมันเถิด ปล่อยมัน อยากร้องไห้อยู่กับแม่งแล้วอยากร้องไห้
ร้อง ทำไมไม่ร้องอ่ะ เสียงร้องไม่พอต้องน้ำตาร้องจริงดิ
ร้องไห้ กูร้อง
นึกถึง
ปอเถิดกูเลิกแล้ว เราเลิกกันโอ๊ต
เลิก เลิกอะไรไม่ใช่แฟน
ไปเจอ กูว่ามันต้องมุกนี้มาถ้ากูยิงมุกนั้นกลับมึงต้องยิงมุกนี้มากูว่าแล้ว ขอโทษที่กูพูดแบบนี้กูขอโทษไปอัพเวลกัน โอเวล7โอเคทำดีมาก จะจับก็ไม่ได้ไป มาสู้กัน เวล8เหรอ ดูเอ็นไฟเลยเผาพิษได้มันเกี่ยววะ โอ้ชิบหาย
เออ
แม่งมาแรงกับพืช เมื่อกี้ฮิตเข้าฮิต
ไอ้คิดเข้านี่ทำไงถึงจะติดใน Pokemon
ก็ตีไปเรื่อยๆมันก็ติดเอง
ไม่มันมีโอกาสถึงเท่าไหร่คุณคำนวณได้ไว้เปล่า
50
What 50จริงอีก
พูดเล่น ก็ประมาณ 10% ต่อโจมตีกันหนึ่งครั้ง
10% เฮ้ยน้อยมากเลยนะเว้ย
จริงนานๆติดที
นานๆคิดเข้าประมาณไหนนานๆติดทีถึงจะแบบแรงๆแล้วอะ
แบบ critical effective คือตีใส่ตัวที่แพ้ทาง
แล้วโดนแบบคูณไป3เนี้ยประมาณนั้นใช่ป่ะ
มันไม่ใช่นี่นะเว้ย โอเคเรามาอัพเวลกันเสร็จแล้วช่างนั้น ไว้ต่อกัน part หน้านะ save แป๊บเดี๋ยวอด save แต่ตอนนี้ก็ซาโยนาระ see you again yesterday ลาก่อยเอาก๊อปคำพูดพี่เอกมาชัดๆบ๊ายบาย
ลาก่อน ลาก่อนไม่ใช่ลาก่อย